เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Jurassic World 4 ที่กำลังจะเริ่มถ่ายทำในเดือนนี้ ได้เลือกจังหวัดกระบี่ และจังหวัดตรัง เป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำหลังจากมีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่อุทยาน ว่ามีการติดต่อขอใช้สถานที่เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์จริง นับเป็นอีกครั้งที่จังหวัดกระบี่ เข้ารอบสุดท้ายในการเลือกโลเคชั่นถ่ายทำของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับโลก หลังจากที่เคยถูกเลือกมาแล้วใน The Beach ปี 2000 และ Fast 9 ปี 2021 และเรื่องอื่นๆ ที่ยกกองมาถ่ายทำกันแทบจะไม่ขาดสาย หากใครเป็นแฟนภาพยนตร์ไดโนเสาร์ในตำนานเรื่องนี้ คงอดทนรออย่างใจจดใจจ่อ เพื่อรับชมทัศนียภาพแสนงดงาม ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดกระบี่ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่างบลงทุนในกองถ่าย Jurassic World 4 อาจสร้างรายได้เข้าประเทศไทยกว่า 650 ล้านบาทเลยทีเดียว